สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า สำนักงานการบินพลเรือนอินเดีย สั่งสอบสวนกัปตันของสายการบินแอร์อินเดีย กรณีอนุญาตให้แฟนสาวเข้าไปนั่งในบริเวณห้องนักบิน ซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎความปลอดภัย ซ้ำยังสั่งให้ลูกเรือบนสายการบินนำอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับผู้โดยสารชั้น business มาเสิร์ฟให้เธออีกด้วย ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยลูกเรือคนหนึ่งตัดสินใจเข้าร้องเรียนไปยังหน่วยงานกำกับการบินว่า บนสายการบินแอร์อินเดียเที่ยวบินที่ เก้าหนึ่งห้า เดินทางจากนครดูไบ ปลายทางคือกรุงนิวเดลี นักบินทั้งสองคนมาสาย และเพิ่งจะเดินขึ้นเครื่องในเวลาเดียวกับผู้โดยสาร จากนั้นกัปตันสั่งให้ลูกเรือไปเช็คว่ามีที่นั่งในชั้น business ว่างหรือไม่ เพื่อที่จะให้เพื่อนของเขาที่ซื้อตั๋วในชั้น economy เข้ามานั่ง แต่ปรากฏว่าที่นั่งชั้น business นั้นเต็ม กัปตันจึงสั่งให้ลูกเรือพาเพื่อนของตนเองเข้าไปนั่งในบริเวณ First Observer Seat ในห้องนักบิน แถมยังให้หาหมอนและจัดอาหารสำหรับผู้โดยสารชั้น business รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาเสิร์ฟให้พวกเขาอีกด้วย นอกจากนี้ลูกเรืออีกรายได้ร้องเรียนเพิ่มเติมว่า นักบินทั้งสองคนไม่ได้นั่งประจำการอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็น โดยนักบินคนแรกปรับเบาะที่นั่งเอนลงมานอน ส่วนนักบินผู้ควบคุมเครื่องอีกรายก็หันมาคุยกับผู้โดยสารหญิงคนดังกล่าว อย่างไรก็ตามโฆษกสายการบินคนดังกล่าวยืนยันว่าสายการบินได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งทางเราให้ความสำคัญกับเหตุการณ์นี้ และกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริง